อยู่ตรงข้ามที่ทำการ องค์การบริหารส่วนตำบลเพ็ญครับ วัดนิมิตโพธิญาณนะครับ เห็นว่ามีดารามา ร่วมทำกิจกรรม ครับ คือภายในเจดีย์ที่เฮา ซูมมาตะกี้นะครับ ภายในวัดนะครับ เป็นเจดีย์ มีประวัติบ่เจดีย์ นี่ มาเจดีย์มหา บูรพาจารย์ อ๋อ องค์พระใหญ่เดี๋ยวจะออกไปทางหลังจักหน่อยนะครับ เขามากลางวัดในวัดนี่องค์พระใหญ่นี่จะ อยู่ทางหลัง พุ่นครับที่เห็นขาวๆพุ่นเนาะ จะอยู่ทางในป่าบดบังแล้วก็สิเฮ็ดให้บ่เดียวบ่เห็นครับทางในแต่ถ้าบ่สังเกตจะบ่เห็นเลยครับ แล้วก็มีกำลังสร้าง นี่น่าจะเป็นอาคาร เป็นโบสถ์หรือเปล่าบ่แม่นเนาะบ่แม่น เป็นคล้ายๆ มีม้าบ่ครับอยู่ใน มีม้าด้วยล่ะ อ๋อ <laughs>
80 80ลูก อยู่ในนี่
มา
สายกรรมฐาน พระสายกรรมฐาน
พระใส่กรรมฐาน จำบ่ได้ เป็นชื่อว่าอาจารย์ตุ้ยหรือเปล่านี่แหละ
สายกรรมฐาน มันดี วัดสิริพรบ่มีวัดนี้เด้อ
องค์พระใหญ่นะครับ
จำกันอยู่กับ
พามาชมองค์พระใหญ่นะครับ
ภูเก็ตมันสูงกว่านี้ ภูเก็ตสูงกว่านี้
ตัวนี้เป็นป้ายงานวิ่ง งานวิ่งของ เมืองเพนนะครับอำเภอเพนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูล ของวัดให้นะครับเพราะว่า อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบข้อมูลวัดผมแวะเข้ามาสิเดี๋ยวผมจะเขียนเป็น ตัวหนังสือ ใส่เข้าไปในคลิปให้นะครับ สถานที่กว้างขวางครับ สวยงาม เป็นวัดที่ หมอภาคก็เคยมานะครับมา ทำพิธีก่อนจะ เกี่ยวกับเรื่องของทหารนะครับ นำทหารมาทำพิธีต่างๆเดี๋ยวผมจะใส่รูปเข้าไปให้ นี่นะครับ อยู่อำเภอเพ็ญนะครับอำเภอเพ็ญ อันนี้มันตำบลเพ็ญบ่ฮะ
ตำบลเพ็ญ
ตำบลเพ็ญนี่เนาะ
บ้านคนงามบ่เป็นสิ
บ้านพ้นงามหรือบ้านหยัง
ป้าบ้านคนงาม
บ้านพ้นงามโน่น
บ้านโน้นงามคือบ้านคนงามบ้านคนงาม
งาม ผู้ใดผ่านมาแถวนี้ก็แวะเข้ามาชมแวะเข้ามา กราบไหว้ ได้นะครับ อ๋อข้างหลังนั่นเป็นสระน้ำ แวะเข้ามาถ่ายรูปแวะเข้ามา กราบ สักการะได้นะครับ เนี่ยครับโอ้สวย ไงอีหลี องค์พระใหญ่ ข้างในนี่เย็นมาก เย็นมาก โอเค